มาแล้วในจะดังอีกลองเจ้าปลาใหญ่ค่อย ครับมันเหลือมัวแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมนักล่านายก Channel แล้วครับ วันนี้มีโอกาสได้มาลงป่าแล้วครับผม ห้วยบ้านถนนหักครับ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ พาครอบครัวมาปิกนิกด้วยครับวันนี้ เขายังไม่ลงเลย ผมเปียกน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ลื่นครับ ตกฝั่งแล้ว มาครับทีมงานสองคนครับ จารย์ไก่ ชูมือแล้ว <laughs> ทีมงานชุดเดิมครับสองคน ชวนกันมาตั้งหลายครับ ไม่มาครับ มากันสองคนเหมือนเดิม ครับ บรรยากาศรอบฝั่ง คนเยอะครับวันนี้ หาป่องลงมานานเลยครับ แต่แหวกป่องมาครับ คนเยอะครับ โอเค เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้เรื่อยๆครับผม
มันต้องมีน้ำมาจุ่มล่างอยู่
นี่ ถ่ายแล้ว
ใช่ไหม
ก็แขน
ก็มีแต่ปลายแนวนี้ ปลายคนนั้นก็ได้แต่ปลาย
ว่างไว้ก่อนสิ
อ๋อ ที่แท้อันนี้
พอแล้ว ปลาขาวพี่น้อง 3 เซนครึ่งครับ สัญญา ใหม่ๆครับ วิ่งขึ้นจอมบูม ตอนมันลอย มันลอยตั้งหลาย ทำไมเขาตะวันมาเลย นี่ เป๋าเนี่ยวางไว้คนทางนี้
ถ่าย ถ่าย
ปลาใส่จักโล โลกว่านี่
โดดตรงนู้นกันได้เนาะ อย่าปล่อยนะ
ไม่ถึงดอก ไม่ถึงดอก มาสลัดในจะดังอีก ลองเจ้าปลาใหญ่ค่อย ครับ มันเหลือมัวแล้ว เนี่ย มีปลา ว้า ปลากดยายได้ตัวใหญ่ไปหน่อย
สวิงข้างฝั่งนี้วะ
นี่ครับ ปลากดเลยตัวงาม
นู่น ไปนู่นแล้วนู่น ไปนู่นแล้วเด้อนู่น ใครจำเห็น
หนูจ๋า นี่ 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 มันพอได้อยู่ พออยู่แฮอยู่ เฮ้ย ขึ้นมาใหม่เถอะ 2 เซนครึ่ง นี่ไหน มันใหม่ ไอ้ใบใหม่เนี่ย เทคใหม่เทคใหม่ มากเมา มีแหเข้าไปเหรอ กินปลาน้อยแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ ปลาใหญ่ฟราวแล้ววันนี้ ครับพี่น้อง นี่ก็บายแล้วครับ เหตุการณ์ก็เงียบเหลือเกินครับวันนี้ มีแต่ปลาน้อย ขึ้นฝั่ง ปลาใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ มีปลาช่อนใส่ข้อมือ อีกสักพักก็คงจะได้ถอยทัพกันแล้วครับ เริ่มเย็นแล้ว
เนี่ย มันมีที่เนี่ย ไม่ได้
มา
สรุปผลงานแล้วครับพี่น้อง ผลงานเราเนี่ยก็ทำนี่แหละครับ มีแต่ปลาขาวครับวันนี้ ได้ช่อนตัวเดียว
นกเป็ดหน่อย
ตามผลงานพี่น้องเขาก็เหมือนกันครับ เงียบกริบเหมือนกันเลย
ปีหน้ามาทำความสะอาดฝั่งดึง
<laughs>
โคมันไหลออก มันจะเตียนดึง
ครับ ผลงานพี่น้องเขานะครับนี่ คืออยู่ครับเจ้านี่ ปลากดสวยๆอยู่ครับ
เมียมันชอบปลาช่อนเนี่ยดิ เพราะที่มันแหวซ้ำนี่นี่ ไม่เกี่ยวปลาช่อน
นี่ครับ ได้หลายอยู่ครับ
เดี๋ยวไปเอาแหอีกก่อนเด้อพี่น้องด้วย อะไรเนี่ยของใครนี่
ลงปลานิลจัก ตัน
โอเคครับพี่น้อง แล้วผมก็จะกลับบ้านแล้วครับ ขอจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ